ในชีวิตของเรา หลีกเลี่ยงไม่พ้นที่จะเจอความทุกข์ บางครั้งมาเบาๆ บางครั้งมากระแทกใจ จนหายใจแทบไม่ออก ปกติแล้ว เวลาทุกข์เกิด ใจเรามักทำสองอย่าง 1. หนี 2. สู้ แต่หลวงปู่ชาสอนว่า ความทุกข์ไม่ได้มาหาเราเพราะให้เราหนี แต่เพื่อให้เราดูมันให้เป็น
ทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูคอยสอนให้เรารู้จักใจตัวเองลึกขึ้นเรื่อยๆ ลองสังเกตดู เวลามีเรื่องกระทบ ความคิดจะวิ่งเร็วมาก อารมณ์จะพุ่งแรงทันที ใจถูกรั้ง ถูกดึง ถูกบีบ จนเรารู้สึกว่า นี่แหละ ทุกข์ แต่ถ้าเราหยุดสักนิด และมองมันเหมือนเรามองเมฆบนฟ้า จะเห็นว่า ทุกข์ก็คือสภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็หายไป มันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ของเรา มันเป็นเพียงสิ่งที่ผ่านมาเพื่อให้เห็น เมื่อเรามองทุกข์ด้วยตรง ใจจะไม่ถูกกลืนไปกับมัน ความกลัวจะค่อยๆเบาบาง เพราะเราเริ่มเห็นตามความจริงว่า ทุกข์เกิดเพราะเหตุปัจจัย และจะดับเพราะเหตุปัจจัยเช่นกัน เราไม่ต้องสู้กับมัน ไม่ต้องผลักมันออก เพียงแค่ดูมันอย่างที่มันเป็น ด้วยสติที่อ่อนโยน ด้วยความตั้งมั่นของใจ